โอ้ย สบายดี บิว สบายดี เจนนี่ เจนนี่เอ้ย เจนนี่ สบายดีลูก สบายดี ມື້ນີ້ພາເຈນນີ້ບິວດີ້ມາຫຼິ້ນຢູ່ແຄມຂອງເດີປ້າລຸງ. ຫາຍັງບໍ່ໄດ້ເລາະໃສດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາລູກສາວຫຼິ້ນໝາກສະໄລເດີກັນ. ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ອ່ະ ພານະລູກ ພານະ. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ຕຸ້ມ ເພິ່ນໄປຍາກ. ອູ້ ໃຫ້ລູກສາວຫຼິ້ນກ່ອນຈັ່ງໄດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໄປເນາະ. ບໍ່ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງ ເລາະຂຶ້ນມາໜ້ອຍໜຶ່ງ ເມື່ອກີ້ນີ້ມີແຕ່ແນວກິນ. ຄັກໆໆໆ ສະໄລເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ໃຊ່ວ່າສະໄລເດີຄັກແນ່ດີ ມ່ວນບໍ່ລູກ? ຊວນປ້າລຸງມາຫຼິ້ນບຸນຊ່ວງເຮືອແດ່.
ປ້າລຸງມາຫຼິ້ນບຸນຊ່ວງເຮືອເດີ.
ເອີ ນ້ອງກັບພໍ່ນະວິວ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເອີຍ ມີມາເຕັ້ນໃຫ້ນ້ອງຍວມແດ່ລູກ. ພໍ່ຕຽງຖ້າຢູ່ຂ້າງລ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນເຖົ້າຫຼິ້ນໝາກສະໄລເດີເນາະ ບໍ່ຄືປານໃດແລ້ວໃນນ້ອງນະຫານ. ໄດ້ຍິນສຽງເພງຟ້ອນມາສຸດທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອື້ອຍບິວຊວນເຂົ້າບົງເບຍພຸ້ນ ເອື້ອຍບິວນະ. ອ່ະ ພັດເນາະ ໂອ້ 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 ຕາມນ້ອງນີ້ລູກ. ສະບາຍດີ ເຈນ ທຸຈ້າລູກ ທຸຈ້າ ບອກນ້ອງທຸຈ້າແດ່.
ເຈນ ທຸຈ້າ.
ເອີ ເອີ ເອົານ້ອງລົ້ມເລີຍລູກ ຄ່ອຍໆເຕັ້ນນະ ລອງຖາມນ້ອງເດີ ໄປຂ້າງນັ້ນເດີລູກເດີ. ເອື້ອຍບິວມາເຫັນບົງເບຍ ເປີດເພງຕືດໆ ຊວນແມ່ກັບພໍ່ເຂົ້າບົງເບຍພຸ້ນ. ເອີຍ ມີມັນຍວມໃຫ້ນ້ອງເຕັ້ນແດ່ເນາະ ອັນນັ້ນນະ ມັນຍວມໃຫ້ຍົກເຢກແດ່. ອ້າວ ນີ້ຜູ້ສາວຟ້ອນງາມແທ້ນີ້. ເອີ ເຫັນບໍ່ເອື້ອຍບິວ ແຕ່ຂີ້ດິນຊາຍອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົກເດີ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ. ເອີ ນັ່ງ ເອື້ອຍບິວເຕັ້ນນະ ນັ່ງເອື້ອຍນະ ເຕັ້ນນະເອື້ອຍບິວ ຈັບມືນ້ອງແດ່ລູກ. ເອົາ ບິວ ຈັບມືນ້ອງເຕັ້ນແດ່ລູກ. ເພິ່ນໄປຍາກແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນດຶງກາງເກງໃຫ້ມາ ອອກກ່ອນລູກ ດີເອື້ອຍກັນ. ອັນບໍ່ໄດ້ເອົາລົດມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີຍ ໂອເຄ ລອງຂ້າງນັ້ນລູກ ລອງຂ້າງນັ້ນລູກ. ເອີ ເຮີ້ຍ ຊິເອົາລົງໄດ້ຫຼືບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຢ້ານວ່າອັນນັ້ນບໍ່ ມັນອັນຕະລາຍບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ທີ່ວ່າລົງໄປຊ່ອງແດງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບນີ້.
อ่ะเต้นเต้นเต้น บิวเต้นด้วยพี่ด้วย บิวเต้นด้วยพี่บิวบิว บิว มาเต้นด้วยพี่น่ะ มาเด้อ ผู้ขนาดแมวไปเต้นในห้องเธอแต่เต้นด้วยไปด้วยไปเต้นด้วยไป ไป เจ้าอยากได้หมูไว้ค่ะเจ้าบริมีหมูเลย ผู้ เก่งขนาดเลย บิวเมื่อคืนแบบนั้นตกไร อยากนอนนะไปจักนี่ก็ได้อุ้มอ้าวลูกแม่ คันหูหลังอยากจาม เจ็บอันนี้กับพ่อแม่พี่น้องเจ็บเล็บครบ นั่งวันนั้นนั่งทับเจ็บ บางพอเตียงเพิ่นว่าส่งอันน้องๆเพิ่นเกี่ยวข้าวอะไรพี่น้องเนาะ ก็เลยมานำ เฮ้ย อันนี้เอ้ยบิวพูดเอ้ยบิวพูดเจ็ดเจ็ดเจ็ด พูดเอ้ยบิวพูด มาเด่นบนทรงเอื้อ อุ้ม คนบ่ลายพี่น้องเอ้ยว่ามือสุดท้ายพุ่นเนาะเนาะหรือว่าจังใดคนบ่ห้องไม่แหงมันแน่ รถก็มองจอดเลยบ่มีรถใดปานใด เก่าตนมีมองจอดพี่น้องเอ้ย ฝนตกแน่ เออขี่แล้วลูก ก็เป็นม่วนนะบิวฮ้อนสิไปเมื่อไป พอบ่ลูก ไปเอาลงไป บินหัวเร่งดึงเลยขี่นะห้างแต่ลูกบ่ขี่ยัง ห้างบ่ขี่ลูก เครื่องของกับ บ่งามปานใดพี่น้องซ่าในซ่าในใจจะไปเพิ่นดอกพี่น้อง จนนายเสื้อผ้าก็มีแต่เอฟเอามันเฟซในไลน์ สั่งเอาในออนไลน์เอาพี่น้อง มันสิได้ราคาถูกกว่าเนาะ แต่ว่าถ้าซื้อแบบนี้เพิ่นมาเสียค่าเช่าแน่เสียค่าหยังแน่เนาะจากเราเคยซื้อ ตัวละ99,000จังซี่นะบ่ฮอดแสน แต่พอมาขายตามบุญแบบซี่ตามงานบุญแบบนี้ตัวละแสนสี่แสนห้าเนาะ200,000โอ้ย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  เต้นให้น้องขี่เลยเนาะเต้นเนาะเต้นให้น้องเด้อ โอ้มนชิบไหวพี่น้องเอวถึงสิขาดเนาะเพราะว่าไม่อ้วนมามาแล้วมื้อนี้ ไม่อ้วนบ่มาพี่น้องมาเลิกแน่ไม่อ้วนก็เลยบ่มานำ เพิ่นว่าเมื่อยแน่เนาะเมื่อยทั้งเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแน่พุ่นนะ เอามีดสะท้องกับเอาเงินกระตายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเหยียบมือน้องนะลูกเออเต้นให้น้องขี่นะลูกเต้นเนาะเต้นกับน้องไหนเออ พอดีทั้งสาวทองกับอาเงินเนาะมาเฮ็ดกินซอยพี่น้องเอ้ย นี่น้องพ่อนะพ่อน้องพ่อ น่ะอู้มวนขนาดเรามาพ่อนชุดทางน้องนะ พ่อน้องพ่อนพ่อน เมื่อพ่อลูกป้าก็แตกก็แตกพ่อได้ไปวินหัวแล้วไปหักแตกในมืออื่น
เป็นคนดีวิน
วินจะได้หักแล้วขึ้นรถนะ ป้าลูกป้าไปหารอบป้าซื้อของขวัญป้า จ้างคนเกี่ยวเขาว่าอะไร30 ปลายคนพี่น้องเกี่ยวแล้วก็พ้นตกหำใส่เนาะจังแม่นเฮ็ดใส่พี่น้องเอ้ย ทางบ่เตียงเพิ่นก็อยากให้มันแล้วมันทั่วแน่เนาะทางเอาดีก็เอามาทางบ่เตียงก็เอามาพี่น้องเอ้ย กับคนในบ้านแน่บ้านใหญ่บ้านน้อยร่วมกันเนาะ10 ปลายคน เจนเอ้ย เจน เห็นบ่ลูกเห็นบ่เอ้ยลูกเอ้ยบิวใส่เอ้ยบิวเด้ เฮ้ยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ห้องลูกกี้ ไปบังเด้อบังเด้อเจ๊เจ๊ วู้ วู้
เจ็บก้นเลยอ่ะ
มันออกห้อนได้ดูมันถูลังนะ พอได้ไปส่งขายแล้วหาไป
ไป
ไปลูกไป
บอกกินก่อน
โอเคเจอกันเด้อเจอฝั่งนั้นเด้อ ไปเจนเอ้ย ดักได้ลูกไปเมื่อเผื่อเมื่อนอนเลยหาไป มือใหม่ยังไม่ดิ่นปะ มือวันคานวันคาน นั่นแหละมือวันที่7วันที่7โรงเรียนน้องบิวก็หยุดพี่น้องใครอยู่เนาะพาคนมา เฮ้ย เฮ้ย ก็เถากี่อยู่ใช่ไหมเด้อ ไปนี่จับมือน้องลูกจับมือน้องจับมือน้องลูก ไปจับมือน้องไปหาพ่อเตียงยี่เฮ็ด เต้นแค่น้องได้อย่าตีน้องนะ เฮ้ย <laughs> อย่าตีน้องได้ลูก <laughs> ออกกำลังกาย ผู้ใหญ่ขึ้นไล่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่า มันใหญ่นะมันใช่เด้อ
แม่
เออเจอแล้วเนาะ
เอาที่นั่งนะ
ไปเจอ เดี๋ยวเลย ไปดูปะไปหาพ่อปะ ใช้รถได้ลูกใช้รถได้ นั่งขมอกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยอยากได้มือตั้งอยู่เฮือนเด้ ว่าละแพงพี่น้องเอ้ยได้ตัวน้อยเนาะ น้อยชำนี้มีขายบ่นี่น้อยน้อยชำนี้ โอ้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  ไปลูกไปหาพ่อปะใช่พ่อเลยไหม ลุก เอ้ยเป็นญาติอะไรทีน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ไปไปไอ้เมื่อบัดนี้ เอา คนบ่อยากลายพี่น้องเอ้ย เฮ้ย อุ้ย เสื้อผ้าก็ประมาณนี้แหละเนาะ เสื้อในกางเกงใน สนใจบ่ ไม่ว่าเอาเงินมาซื้อส่งงามๆมาฝากในเด้อเสื้อผ้างามมาฝากยังซื้อยังพี่น้อง คือเห็นเลยเนาะ เสื้อผ้ากันละ เอฟเอางามกว่าเนาะ ราคาก็ถืออีก เอาปลาอะไรบิว เจียงกุ้งบิวดี้ ผูกแล้วลูกผูกไว้แล้วคักๆเลย ปิวไปก็ตอนนั้นหายแล้ว ตัวอะไร ไปไป โอ๊ย ฟาดอย่างเดียวอันนี้ม้วนได้ดีอันนี้ ปั๊บปั๊บ คนหน่อยคนหน่อยขี้ดื้อ คนหน่อยขี้ดื้อนะหยุดนะ เอาว่าในเจนไม่ยาน เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาล่ะเธอดี <laughs> เธอดีเธอดี เลือกไป ชุดนอนพี่น้อย หาน้ำนี่ก็ได้พาบิวดีเมื่อนอนก่อน
โอกาสดีโอกาสเดียว เฉพาะงานนี้งานเดียวงานบุญใหญ่และปลาลดราคาพิเศษ
เกือบ
เหลือเพียง
เนระวังด้วยนะจัดไปได้ ป้าวิวละอะไร โอ้เนี่ยว่าจะคันนี่เจน เอาบ่รถนี่
ชื่อยังแฝงคู่ตัวนั้นดิ
โอ้ จองว่าคุณจะคันวิว วิวเอ้ย เอาว่ารถนี่ ไม่ได้พอเสียงชื่อรถนะโอ้ ซื้อรถซื้อรถ เฮ้ยล่ะ โอ้โหโอ้ โอ้ยมาเตียงสองรถให้สาวใบเฟิร์นพี่น้องเอ้ย สีได้งามนี่ <laughs> โอ้คักคักคัก คักได้นี่เนาะพี่น้องเอ้ยงาม อุ้ย บิวเอารถนี่ <laughs>
อยากขี่บ่
ฮะ
อยากขี่บ่
จะขี่เย็นของเพิ่นได้ลูก
ใช่บ่
อย่าไปป้าใส่ของเพิ่นได้เพิ่นให้เด้
ใช่บ่ โอ้เจ๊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 
ไม่ได้อยู่เฮือนหรอก <laughs> แต่เพิ่นนอนเว้นพี่น้องเอ้ย
เจ๊ยายายาย
เอาเด้อเด้อเด้อป้าดอกบาทมือน้องป้าก่อนป้าก่อนป้าเออ งามเนาะพี่น้อง อยากไล่เด้ ได้บ่วิว
อยากได้อ่ะ
อยากไล่บ่ กลับไปโรงเรียนบ่เรียนเพิ่นได้ลูก FC เมียนก็มาอยู่พี่น้องเนาะว่าให้สาวเพิ่นเรียนขับรถเก่งๆเด้อนะเพื่อได้ว่าไปรับไปส่งน้องบิวตี้จากโรงเรียนพี่น้อง
มันมีเกี่ยวแล้ว
แต่ว่าเฮายังบ่เคยขับเคยเฮียนจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะย่านนะพี่น้องขนาดรถจักรก็ยังบ่ก้าวข้างใหญ่ ตื่นรถบ่ได้ ขี่รถไปแล้วบ่จะตื่นรถใหญ่นะพี่น้องกลับบ่ได้ รถหลายๆนะเฮาบ่จักสิไปทางไหนจักสิจักไปได้ไดนะบ่จักสิไปนะ ย่านตัวนี้แหละเนาะ
จ้ะ
พูดย่างเลยบิวน้องไปเลยบิว เอ้ยเอาไปเงินนะลูก เอ้ยขอบใจบิวเอาหาพันนี่ ใบหนึ่งเอาใบหนึ่ง นี่ให้อ้าย เออป้าวันนี้ลูก ไปแล้วพอเจ้านะ โอ้ไปลองรถผู้พี่น้องเอ้ยจะได้รถดีๆไปจักอันนี้ กินแม่มาลูกโอ้ยไรกินนะ แป๊บ
ตาไม่ที่อยู่ตาเมื่อยหลานมันดังบ่แหละนะ ว่ากับแจ้บ่
เยอะพี่ลูกบิวบิวบิว
เด็กเขาลิงนี่ที่สุด